โอ้โอ้โอ้ลืมหูซิบลืมหูซิบโอ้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  ลืมหูซิบหูซิบ ลืมหูซิบได้ซักผ้า หัวจังได
ร้อนมาก
ซักยางลงใส่
ลำเพลิน
อุ้ยอยากรู้ว่า
สวัสดี
คนโสดบ่โสดเบิ่งเบิ่ง
ลำเพลินร้อนไหมอ่ะ
ลายซักผ้า ถ้าผู้หญิงผู้โสดเขาจะซักจังสีก็ลูก
เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย
โอ้ใส่พ่อ
ผมผมผม
ลองเรียนให้เบิ่งแหน่
อันนี้คือคนโสดคือคน
เรียนพ่อพี่แดน
อันซุ่มอันซุ่มมีผัวแล้วเขาจะซักจังสีมัน
จำได้ไหมจำได้
แมนว่าเอาแมนว่าเอา
ลองเรียนพ่อพี่แดนเซอร์เบิ่งล่ะสิลองให้ไปเร็วๆ
ไม่เจอกันนานแก้มปุยยุยเลย
พ่อนั่นล่ะ ข้างหลาย
รูดรูดซิปหน่อยรูดซิปหน่อย
โอ้ยแต่ว่าแม่นุชมาวันนี้
เต้นยังไง
เรียนอยู่บ้านเจ้าของเรียนอยู่บ้านเจ้าของยังอายเรียน
โอ้ยหอนหอน
เอาขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณสำหรับแฟนๆนะครับ พี่น้องทั้งหลายยังไม่จบยังไม่เลิกง่ายเพชรลำเพลินก็ยังมี
เจอกันแล้วนะเรา
คุณนกพรธนาก็ยังรอศิลปินรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงวรชัยเข็มก็ยังมีอ่าหลายๆคนวันนี้เอาจัก
เจอกันแล้วนะเรา
สองสามทุ่มไปเลยว่าพี่น้อง ใจเย็นๆไปเรื่อยๆกันแล้วกันเนาะขอบคุณไปยังท่านผอ.วัชรินทร์นะครับพร้อมกับผู้หลักผู้ใหญ่ตำรวจเจ้าหน้าที่แล้วก็ท่านท่านนายกแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านกำนันน้ำเอาที่ลาห้องลาพี่ลาน้องก่อน
ล่ำซ้ำล่ำซ้ำ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อแม่เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าเด้อ
ปวดปวดสมบูรณ์
ไปต่อกันวงใหญ่เด้อจ้าเด้อ
ครับ หลับหลับรวยๆอยู่ดีแห้งครับสมบนความสุขบนสมบนเวทีมามอบความสุขต่อครับอ่า
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณ นะครับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนมโจยมนินทร์ ขอบคุณนะครับสำหรับ ทุกท่าน
พี่หญิงมาแล้ว
เอาพี่น้องครับความสุขความบันเทิงยังเหลืออีกนะครับเวลาอีก บ่ต่ำกว่าสองชั่วโมงเลยพี่น้องนะครับฉะนั้นวันนี้ขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านท่าน ตำบลหัวขวางนะครับผู้ใหญ่จกผู้ใหญ่เตือกตัวแทนพี่น้อง
มา
เอ้ยเหงื่อแตนเหงื่อแตนเบิด
นะครับขอบคุณ เจ้าหน้าที่สพรักษาความปลอดภัยทางอำเภอโพนพิสัยพี่น้องครับเมื่อนี้
ห่อนปะ เอาคือรุดออกเป็นแผ่น
ก็ถือว่า นะครับตอนนี้นุกพรธนาเมื่อนี้เปิดโตอย่างเป็นทางการครับถือว่านักร้องสาวผู้นำทีมงาน
คือรุดออกเป็นแผ่น เออจับมือ
หมอลำเสียงสะอ่อนครับหมอลำวงไม้เพชรบ้านแพงในช่วงนี้นะครับช่วงนี้
พอจับมือซื่อๆไปงานต่อจ้า
ขออนุญาตนะครับก่อนที่นะครับ
เออ
ลดความน่าเกลียดขออนุญาตขอบคุณบางที่เอฟซีนะครับจาก
บอบอ
แม่แอนสองพันคะแนนนะครับป๋าสมบัตินะครับพันห้าพ่อกิ๊บ ยู เอส เอ นะครับสองพัน
อันนี้แบตสิเมิด
นะครับแม่แม่ นะครับ ชนะพรนะครับพระ
มาเลี้ยงไปเลยไปไปน้ำกันอยู่นี่ล่ะ
พระศาสตร์นะครับ แม่พิไลแม่พรพิไลแม่อ่าแม่ประดิษฐ์
ตั้งแก่โรคจิต
จ้างเอกนะครับสรศักดิ์นะครับคุณอ่าพระวัชชัยคุณถาวรนะครับบริจาคเครื่องดื่มบริการซอยสนับสนุนนะครับเพราะว่าจะเป็นร้านมังกรบางแคอำเภอบ้านไผ่หนึ่งพันคะแนนนะครับนะครับพี่น้องที่ร่วมบริจาคไม่ว่าจะเป็นลูกทอดเครื่องดื่มจากแม่พิไลแล้วก็แม่โภชกรน้ำแข็งจากแม่แอน
เมื่อบ่น่ะเมื่อบ่นั่น
ยูเอส
คือรถพ่อกันใส่กลับ
เอขอ
อ้าวอ้าวอ้าวคนละคันเลย
ขอบคุณนะครับเอาช่วงนี้
รถพ่อการบ่เฮา
ผมเป็น
คือคันนี้เลย
ผมกับศิลปิน
รถพ่อการไปบ่
นะครับนักร้องสาว
เป็นไอฮอนปะ สุด
ผู้นำทีมงาน
ไปเลยบ่เฮา
หมอลำสิงห์
ไปเลยแล้ว
อ่าไป
สวรรค์ นุชโพนธนา
ต่อเลยครับพี่น้องครับตอนนี้
ปรบมือสดๆเลยครับ
เฮียที่เฮียที่บริจาค บริจาค ติดติดติดมาเนาะ ขึ้นฮอดหยัง
ขึ้นฮอด
ขึ้นฮอดช่องเจ็ดสี
เอาเปิดแอร์ไหมข้างหลัง คือบ่เย็นสั่น
บอกกล้าเปิดเดี๋ยวนี้
เอาติ เดี๋ยวเบิร์คือบ่ปิดประตู อ่ะปิดแห้งๆนะเด้อ เออ เอาเสียบเสียบเสียบมาให้แน่เงี้ยเลย พี่น้องครับ โอ้ยเมื่อย
โอ้ยกระเซ็นไฟ
เอาแอร์คือบ่เย็นวะ
แป๊บหนึ่งพ่อแป๊บหนึ่ง
พี่น้องครับ เดินทางแล้วนะครับ พอจะได้
รถแห่เขาจ้องและจ้องอีกรถแห่กับทีมลำเพลิน ไม่ได้ขึ้นจ้องเชื่อ
เจอกันคลิปหน้าครับ